สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับรถ PPV อีกหนึ่งยี่ห้อเลยนะคะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าตลาดอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ กับ ISUZU MU-X นะคะ 3.0 นะคะ NAVI ปี 2018 ค่ะ ราคาออกห้างนะคะ สูงถึง 1.3 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ น้องสาวขายเพียง 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรียกว่าประหยัดกว่าออกห้างถึง 600,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่างๆของเจ้า ISUZU MU-X คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ปี 2018 นะคะ และที่โดดเด่นจริงๆค่ะ เจ้าคันนี้กับค่างวดเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นนะคะ เรียกว่าสามารถจับต้องรถ PPV คันนี้กันได้เลยทีเดียวนะจ๊ะมาดูในส่วนแรกกันก่อนนะคะสำหรับด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกว่าเป็น MU-X Minor Change แล้วนะคะ มีการเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ จากปี 2017 นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 แล้วนะคะ มีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าหรือว่าตัวไฟนะคะ ไฟก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ Headlight Daytime Running Light นะคะ ดวงไฟยังใสยังกลมยังปิ๊งอยู่เลยนะคะ สามารถที่จะทัศนะในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่และที่สำคัญจะสังเกตนะว่ามีครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ รถก็ดูเด่นดูดีไซน์ออกมาหรูหรา แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าจะเป็นสีไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ ก็เรียกว่าเพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้า MU-X คันนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะนอกจากด้านหน้าที่ minor change มาใหม่แล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อ อย่างที่เห็นเลยนะคะยางอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ ดอกยางหนาๆ ใช้งานยาวๆไปได้เลยนะคะสำหรับยางเป็นของ Maxxis นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กติดรถนะคะ ขอบล้อ 18 นิ้วนะคะสำหรับยางและล้อแม็กนะคะ สวยไม่มีบิ่นไม่มีรอยแต่อย่างใดนะคะ เลื่อนถัดมาอีกนิดนึงค่ะในส่วนของตัวครอบกระจกตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถเรียกว่าลงตัวมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวข้างมาให้ด้วยนะคะอ่ะเลื่อนถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ไม่มีรู้สึกว่าด้านนู้นนะคะ จะมาพร้อมกับ Smart Entry ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของมือดึงประตูนะคะ รถยกสูงขึ้นมานิดนึงก็จะมีบันไดมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นบันไดติดรถนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านบนก็มาพร้อมกับคานตัวนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งในส่วนของเหล็กหลังคาได้ด้วยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการจัดวางของเผื่อเรามีกระโปรงกระเป๋าหรือสมาชิกเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะวางของนะคะ ติดตั้งเหล็กด้านบนได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ มาด้านหลังกันต่อนะคะ ในส่วนของไฟก็ มีการดีไซน์มาใหม่ให้แล้วนะคะ สวยนะคะ ตาม minor change อย่างที่บอกเลยนะคะ ด้านหลังมีคาดท้ายเป็นโครเมียมมาให้ด้วย มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ลิ้นด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็สีเดียวกับด้านหน้าเลยนะ ตัดเป็นสีเทาอ่อนๆ ก็อย่างที่บอกนะ มันก็จะทำให้รถเราดูแบบมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้จากโรงงานนะคะ ก็ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ใช้มือเปิดเอานะคะสำหรับรุ่นนี้อยู่ตรงนี้อ่ะโอเค เปิดประตูไปปุ๊บนะคะ โอ้โหนะคะ ตัวนี้เป็น 3 แถวนะคะ จะสังเกตตรงส่วนด้านหลังตรงช่องตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับเก็บของวางของนะคะ ตัวนี้กันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะสำหรับด้านหลังนะคะ จะได้ไม่หยดนะคะ ลงพื้นผิวของตัวรถและดูนะว่าไม่มีร่องรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเจ้าของเดิมใช้งานดูแลดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนก็เหมือนกันนะ ไม่มีร่องรอยแต่อย่างใดเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะมี power outlet มาให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะชาร์จได้เลยนี่จ้ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานสำหรับเบาะด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานนะคะ ก็สามารถที่จะ พับนะคะ เก็บอย่างนี้ได้นะคะ ก็เพิ่มพื้นที่วางกระโปรงกระเป๋าวางของได้ไปอีก หรือแม้กระทั่งในส่วนของแถวที่ 2 ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้โดยสารนะคะ เราก็สามารถที่จะ พับได้เช่นเดียวกันเหมือนแถวที่ 3 แบบนี้เลยนะคะ ก็เรียกว่านะคะให้มาครบครันนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ ด้านข้างต่างๆ หรือว่าด้านหน้าสีสม่ำเสมอทั้งคันนะ ไม่มีแบบสะเก็ดหินแต่อย่างใด อันนี้เราเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 3.0 ลิตรกันไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ สภาพโดยรวมเลยนะคะ จะสังเกตว่าเครื่องแน่นมากๆนะ ไม่มีรอยเขาเรียกว่าคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะคะ สีแต้มโรงงานยังคงอยู่ค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่ว่าจะเป็น รูกลมหรือเม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงรูปเดิมค่ะ คานหน้าเดิมนะคะ สังเกตน็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะคะ แผ่นเพจนะคะ สังเกตอยู่ด้านนี้นะคะ แผ่นเพจก็ไม่มีรอยขยับสติกเกอร์ยังอยู่เลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะคะ DDI นะคะ 177 แรงม้านะคะ แรงบิดได้ถึง 400 นิวตันเมตรนะคะ ก็เรียกว่าความแรงใช้ได้เลยทีเดียวค่ะนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็สังเกตนะไม่ว่าจะเป็นตัวแผงกันความร้อนต่างๆ รูกลมต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆสติกเกอร์ต่างๆ ยังคงรูปเดิมนะคะ เรียกว่าเดิมๆ สภาพเครื่องแน่นมากทีเดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นอกจากภายนอกสวยหรูหราเครื่องแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ฟังก์ชันการใช้งานด้านในนะคะ การตกแต่งภายในไม่ว่าจะเป็นตัวจอทีวี หรือจะเป็นตัวเบาะหรือความกว้างความขนาดความโอโถงภายในกันค่ะว่าให้มาเป็นแบบไหนตามน้องสาวไปกันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดแอร์มานี่ผมสวอนเลยทีเดียวนะคะแอร์เย็นมากๆเลยนะคะคันนี้เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้อรถเราก็ต้องรถที่แบบต้องแอร์เย็นฉ่ำแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหมคะอ่ะมาในส่วนของภายในกันต่อดีกว่านะคะ จะสังเกตนะภายในมาในโทนของสีเบจนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ เรียกว่า หรูหราตามรถ PPV เลยทีเดียวนะคะ สีเบจก็จะช่วยทำให้ภายในตัวรถอะค่ะมีความสว่างไสวมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ แล้วก็ ตัวคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำออกสีเทาๆนะคะ อันนี้ก็ตัดแล้วก็มีลายไม้ตกแต่งคาดมานะคะ มีตัวหนังสือ MU-X มาให้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าหรูหรามากทีเดียวนะคะ มาที่ตรงกลางกันบ้างนะคะ จะสังเกตในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอนี้ใหญ่มากทีเดียวนะ ตัวนี้มี Navigator ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีนำทางจากศูนย์มาให้เลยนะคะ หน้าจอขนาด 8.5 นิ้วนะคะ ก็เรียกว่า ใช้สะดวกสบายนะคะสำหรับคัน นี่ค่ะ มีระบบนำทางให้ด้วยนะคะ ก็ สามารถสะดวกสบายในการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ จะเดินทางไปไหนแล้วก็มีช่องใส่ CD มาให้ด้วยนะคะสำหรับแอร์นั้นเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้แยกอิสระต่อกันเช่นเดิมนะคะ ก็ใช้งานสะดวกเรียกว่าดีไซน์มาไม่ซ้ำใครนะ ดูหรูหรามากทีเดียวนะคะสำหรับ ดีไซน์นะคะ เลื่อนถัดมาในส่วนของเกียร์กันบ้างนะคะ เกียร์จะสังเกตนะแอบเล่นในส่วนของลายไม้มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นหนังแล้วก็ตรงนี้เป็นลายไม้นะคะ ดูสวยดูหรูหราไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ สภาพยังสวยงามเลยทีเดียว เกียร์เป็นออโต้แบบ 6 speed นะคะสำหรับตัวเกียร์นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้เบรกมือนะคะรีโมทกันบ้างนะคะ ตัวรีโมทนะคะให้มาถึง 2 ชุดนะคะ ในส่วนของรีโมทตรงนี้ก็สามารถที่จะวางแก้วน้ำนะคะได้นะคะ มีครอบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะตรงเท้าแขนล่ะนะคะ ตรงนี้ก็ลึกพอใช้ได้นะคะ เราสามารถที่จะวางของหรือว่าใส่ของใส่แว่นใส่ทิชชู่ใส่อะไรของจิปาถะเราได้หมดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งด้านขวากันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวย้ายกล้องมานิดนึงค่ะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่แผงประตูกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ปรับกระจกในส่วนของประตูคนขับตัวนี้ก็จะเป็นออโต้นะคะ เป็นออโต้แล้วนะคะ เลื่อนถัดมาด้านในกันบ้างจะสังเกตตัวนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ในกรณีที่เราแบบขึ้นลงเขาอะค่ะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะคะกันลื่นกัน ลงเขาทางลาดชันให้เราด้วยนะคะ ก็เรียกว่าโอเคมากๆนะสำหรับปุ่มนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แบบ 3 ก้านนะคะ อันนี้หุ้มหนังนะ แล้วก็จะสังเกตว่าหนังไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยแต่อย่างใดนะคะ จับกระชับมือมากๆนะคะ ปุ่มด้านซ้ายนะคะ ควบคุมในส่วนของหน้าจอนะคะ แล้วก็ ด้านขวานะคะ ก็ควบคุมในส่วนของหน้าจอแสดงผล ตอนนี้มี cruise control มาให้แล้วด้วยนะคะ ก็ เลือกใช้ได้ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของไมล์กันบ้างนะคะ จะสังเกตว่ารถปี 2018 ไมล์ 79,000 ไมล์น้อยมากนะคะ เรียกว่าใช้งานน้อยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะก็เหมือนกันนะ ตัวเบาะนี้เบาะคนขับนี่สามารถปรับได้ 8 ทิศทางเลยทีเดียวนะคะสำหรับเบาะ คนขับนะคะ ไปค่ะนอกจากนะคะ ด้านหน้าที่นั่งสบายโอโถงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ มาค่ะมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันทั่วทั้งคันเลยทีเดียวนะคะ สังเกตในส่วนของตัวเบาะนิดนึงนะเหมือนเป็นเบาะใหม่เลยเหมือนไม่เคยนั่งมายังไงไม่รู้นะคะ เบาะตึงมากเลย ไม่มีรอยย่นแต่อย่างใดนะคะ ตะเข็บก็ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่ แล้วสังเกตในส่วนของช่วงตัวน้องสาวตัวสูงนะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้นั่งยืดเท้าได้แบบยาวเลย แล้วก็ไม่ชันด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านหลังตรงเบาะคนขับค่ะ ก็สามารถที่จะใส่ในส่วนของของได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นหมวกอะไรก็ใส่ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้นิดหนึ่งให้ดูว่ามันมีปลั๊กไฟมาเลยนะ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านมาให้เลยค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากยิ่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะเลื่อนถัดมาในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ นี่เลยนี่ค่ะ นะคะ ก็จะมีจอนะคะ สร้างความบันเทิงให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แถวที่2แถวที่3นะคะ มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ก็สามารถที่จะ ดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะไปได้เลยนะคะ ก็เรียกว่าสะดวกสบายอันนี้เป็นของติดรถมาเลยนะคะ โอเคแอร์ก็สามารถปรับได้เลยด้านหลังนะคะ ไฟก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ช่องแอร์นี้ให้มาครบทั้งนี่เลยนะคะ แถวที่2แถวที่3ก็สามารถที่จะระบายความเย็นได้ทั่วทั้งคันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะเอามาที่ตัวเบาะกันบ้างตรงนี้เท้าแขน นะคะ เราก็สามารถที่จะนั่งนะคะ เท้าแขนได้นะคะ มีช่องที่จะวางแก้วนงแก้วน้ำให้เราได้ด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายแต่ถ้าสมมุติว่าแถวนี้นะคะไม่มีผู้โดยสารนะ เราก็สามารถที่จะพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับแถวที่2ค่ะ อยากเป็นเจ้าของรถ PPV กันแล้วใช่ไหมคะ กับค่างวดเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นนะคะน้องสาวย้ำสเปคอีกครั้งหนึ่งค่ะ ISUZU MU-X เครื่อง 3,000 ปี 2018 นะคะ ราคาขายเพียง 689,000 บาทนะคะ รีบโทรมาสอบถามเลยเพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69 นะคะ หรือ warranty เครื่องยนต์นานถึง 2 ปีเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรามีบัตร Family Card ค่ะ ดูแลรถของท่านตลอดอายุการใช้งานนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ค่ะ 0950304555 นะคะ หรือจะโทรมาที่น้องสาวก็ได้ค่ะ 0630795995 นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ไปแล้วค่ะ